Ida, bye bye. Yeah, I, I,
ผิดข้าง
ba,
ผิดข้าง
I,
ไม่มีการจัดระเบียบ
I,
จัดระเบียบช้างน้อยอีก
I,
ผิดข้าง อันนี้มันข้างหลังไม่ใช่เหรอ อันนี้ต้องไปอยู่ข้างหลัง ถอดออกก่อนแล้วก็ใส่ใหม่ อืม ถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่ กลับด้าน เออ กลับด้านสิ
ba,
เออ กลับด้าน
Tanten,
เออ กลับด้าน เออ นั่นแหละ ใส่ด้านนั้นแหละ
da,
อืม
da,
อ๋อ อ๋อ
bla,
อ๋อบรอนั่นแหละถูกแล้ว อืม ตัดข้างหลังดีๆ
bla,
เออบรอเออไม่ไปย่องก็ย่องไม่แม่เช็คให้มา หยุดก่อนมาให้แม่เช็คให้ก่อนมา เดี๋ยวมันจะเข้าวิน หันหันกดมาให้แม่ใส่ให้ มันก็ยังผิดอยู่ดีพี่ปั๊บ ผิดอยู่ดี เห็นไหม
P,
เห็นไหม ปั๊บเห็นไหมเนี่ย แถบสีน้ำเงินเห็นไหม ดู ปั๊บดูซิผิด เห็นไหม เนี่ย แถบสีน้ำเงินอ่ะ ต้องอยู่ข้างหลัง ถอดออกใช่ไหม
na,
สามรอบแล้ว เอ้า
ne,
เออ ถอดออกใช่ไหม เห็นบ่ถอดออกใช่ไหม
mm,
เออ ไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกช้างน้อยเนี่ยอ่ะใส่ไหม อ่ะ อ่ะ ใส่เอง ใส่เองสิ
Lompa.
อ่ะ ใส่เองอ่ะ ห้าดอก เอาใส่เองเร็วๆ อืม โจ้ นี่
Ja.
อืม อ่ะ อืม ไหน ขาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมา เอา ใส่ขึ้นไป ใส่ขึ้นมา เอา ดึงขึ้นไป เออ
Hej.
อ่า ดึงขึ้นไปดีๆ
Oh.
อืม นั่นละ นี่ถูกทางแล้วไหนดูสิ จัดระเบียบดีๆ
Ba.
เออ จัดระเบียบช้างน้อยดีๆ หันหลังมา
Ba.
หันหลังมา บรอ หันหลังมา วิ อีกข้างหนึ่ง โซ่ เบิ้ง หันหลังมา หันหลังมา มาแม่ดูให้ก่อนข้างหลังมาเร็วๆมันเข้าวินอ่ะ หันหลังมาดีๆ โซ่ ไหนแม่ดูสิช้างน้อยแม่ดูข้างหน้าสิ โอ้โอ้ มามามานี่มาใกล้ๆ อุ้ยมันหายไปแล้ว เก่งใครเก่ง ปั๊บเก่งใช่ไหม
Ja.